โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกินอยู่คือ
สวัสดีค่ะ รายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วคุณนุ้ยข้างหน้าเราเนี่ยมีกระเจี๊ยบวางอยู่
อืม จ้ะ
แต่คุณนุ้ยรู้ไหมว่าที่เราเรียกดอกกระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบแบบเนี้ยนะ
ค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่ดอก
อืม มันเป็นผล
อืม
อืม ซึ่งด้วยรูปร่างลักษณะเนาะ
อ่ามันก็เป็นแฉกนะเหมือน่
ใช
ดูลักษณะเหมือนดอกไม้ป่าไปซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม สาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเกิดมาจากว่าในสมัยก่อนเนี่ยกระเจี๊ยบเนี่ยจะปลูกตามหลังบ้านเนาะ
อ่า
แล้วเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือดอกคือคือกระเจี๊ยบเนี่ยจะมีเป็นดอกดอกเหมือนดอกไม้เลยคุณผู้ชม
ใช่
เราก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้คือผล แต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่มีละ
ไม่เห็นเห็นมา
ไม่เห็นละ
เห็นก็ได้อย่างนี้แล้วถุงละสิบบาท
ใช่ อย่างเงี้ยเด็กก็รู้แล้วอ๋ออันนี้คือกระเจี๊ยบ แต่พอมาเห็นอย่างนี้ปุ๊บไม่รู้แล้วคืออะไรนึกว่าดอกไม้ป่า
อ่า อืมแล้วด้วยความที่เขามีกลีบเราก็เลยไปเรียกเขาว่าดอกกระเจี๊ยบ
อืม ค่ะ ดอกกระเจี๊ยบนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำความรู้จักนะคะ เนื่องจากว่ากระเจี๊ยบต้นกระเจี๊ยบเองห่างหายจากหลังบ้าน ห่างหายจาก
อืม
สวนหลังบ้านไปนาน
ใช่คนไม่มีพื้นที่ไม่มีเวลาปลูกรวมไปถึงไม่รู้จักว่าจะใช้ยังไงด้วย
อืม ถูกต้องเราก็เลยไปรวมอยู่กันเป็นไร่นะคะ บางไร่เองอยากจะเร่งผลผลิตก็ใส่สารเคมีไป
อืม
แต่วันนี้เรามีตัวอย่างเกษตรกรหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่จะมาบอกว่าต้นกระเจี๊ยบเนี่ยนะปลูกก็แสนง่าย อยู่ก็ง่าย ทนก็ทน ไม่เห็นจะต้องใช้สารเคมีอะไรเลยนะคะ
สารเคมี อ่า
วันนี้ก็ขอต้อนรับนะคะ คุณสิรินสุตะเขตค่ะ เกษตรกรปลูกกระเจี๊ยบแดงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณน้อง
เอ่อชื่อ
คุณน้อย
คุณน้อยอ่าคุณน้อยขออนุญาตเรียกคุณน้อยแล้วกันนะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณน้อยคะปลูกกระเจี๊ยบมานานหรือยังเอ่ย
ปลูกมานานแล้วค่ะที่บ้านนะคะ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็ทุกวันนี้ก็ยังปลูกอยู่ค่ะ
อืม ทุกวันนี้ยังปลูกอยู่
แล้วก็ปลูกเป็นอินทรีย์ด้วย
ค่ะ ใช่ปลูกอินทรีย์มานานแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วปลูกเป็นอินทรีย์เนี่ยยากกว่าปลูกแบบเคมีไหมคะ
ส่วนใหญ่เกษตรกรเขาจะบ่นบอ
โอ้ไม่ยาก
อืม
กว่าโอ๊ยปลูกอินทรีย์ต้องประคบประงมแมลงมันเยอะนู่นนี่นั่นต้องใช้สารเคมี
อ่า จริงไหม
อ๋อไม่จริงเลยค่ะเพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยเป็นพืชที่ทนนะคะ
ค่ะ
ทนแล้งแล้วก็พวกโรคแมลงเนี้ยเขาไม่ค่อยมากวนนะคะ
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้เกษตรกรคนอื่นๆก็จะใช้ทำไมฮะสารเคมี
เออ เพราะว่าจะได้เร่งดอกเพื่อเพิ่มผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้ดอกมันโตให้มันใหญ่เงี้ยเหรอคะ
ก็ ใช่ค่ะดอกโตดอกใหญ่ได้ผลผลิตสูง
อืม
แล้วพอเวลาเราเร่งด้วยสารเคมีเยอะๆเข้าเนี่ยจะทำให้ต้นกระเจี๊ยบที่เคยทนนะคะ
อืม ค่ะ
ทนต่อสภาพแวดล้อมเหมาะกับภูมิประเทศของบ้านเรากลายเป็นอ่อนแอพอนี้พอกระเจี๊ยบอ่อนแอก็จะเป็นพวก
ค่ะ มีแมลงมา
โรคแมลงอะไรเพลี้ยลงแล้วก็จะต้องใช้
เพลี้ยลงอะไรเงี้ย
ยาฆ่าแมลง
ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เองแสดงว่าถ้าจุดเริ่มต้นเองเนี่ยถ้าเริ่มต้นรู้รู้ธรรมชาติของกระเจี๊ยบเนาะ
อ่า
ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งใช้ยาสารเคมีให้เปลืองสตางค์
ยาใช่ ก็ให้เขาแข็งแรงด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่
เลย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วคุณน้อยเองเนี่ย เป็นเกษตรกรตัวอย่างอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
มีการคิดว่าที่ปลูกกระเจี๊ยบโดยเกษตรอินทรีย์เนี่ยเพราะว่าตัวเองก็คือกินกระเจี๊ยบ
อืม
ทานทานด้วยอะค่ะต้มมาทานเองแล้วก็คือเวลาเราขายอินทรีย์เนี่ยเราก็มั่นใจว่าคนที่ซื้อของเราไปเนี่ยเอ่อปลอดภัยแน่นอน
ด้วย อืมกระเจี๊ยบเนี่ยนะคะไม่ได้มีดีแค่ตัว
ผล
ผลอ่า
ค่ะ
อืม
มีดีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็อย่างส่วนอื่นๆของกระเจี๊ยบเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเอ่อทำ ทำประโยชน์ได้นะคะก็อย่างตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นเอ่อลักษณะตัวนี้เป็นแฉกนะคะก็ไปทำดอกไม้ประดิษฐ์ได้
ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะแล้ว
อัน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 นี้มันคืออยู่ตรงไหนของกระเจี๊ยบคะ
ค่ะอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ เห็นป่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่นี่อ่ะให้ให้คุณน้องโชว์โชว์ให้คุณ
อืม
ค่ะ
ผู้ชมดูนี่ไงอยู่ในนี้
อยู่ในนี้เวลาเวลาเราทานเนี่ยเราต้อง
อ๋อ จ้ะ
ต้องเอ่อแทงเขาเรียกว่าแทงเม็ดกระเจี๊ยบออกมา
ค่ะ
ก็โดยที่เราจะไม่มีตรงนี้แล้วเห็นป่ะเวลาตากแห้งเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ไง
อ๋อก็คือเป็นรูแบบ
ก็คือจะเป็นแบบ
เออเป็น
นี้
นี้ออกมาอ่ะเป็นนี้ออกมา
รูเป็นรูอ่าที่น้อยขายนี่ก็คือก็แทงเม็ดกระเจี๊ยบออกมาแล้ว
ใช่ อ่า
อ๋อแล้วเอาตัวนี้ไปทำอะไรฮะตรงกลาง
อืม อ่าอันนี้ก็ทำเป็นดอกไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะอ๋อ
อืม
ก็ส่วนที่แกะออกมาเนี่ยข้างในก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะเนี่ย
ค่ะ อ๋อใช่
อ่า
อืม
บอกว่า
อุ้ย
เมล็ด
ขออนุญาตเด็ดเลยได้ไหม ไหนไหน
เลิศอะ คือแดงยันต้นอะ
อ่ะ
อันนี้นี่อ่ะ
อืม มีเม็ดอยู่ข้างใน
โอเค
ค่ะ
ก็เม็ดนี้เราก็แกะออกมาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ปีหน้าได้แล้วก็มีคนที่มาขอซื้อก็ทำเป็นอาหารสัตว์
นี่ อ้าวเหรอคะ
ค่ะแล้วก็สกัดเป็นเอ่อน้ำมันใน
อืม คือ
ค่ะ
ตัวเมล็ดกระเจี๊ยบ
ถ้าเราจะแยกส่วนเราก็แยกแบบนี้จริงๆเขามีวิธีแทงเดี๋ยวเราจะพาไปดู
อืม ใช่
ใช่ใช่
แต่นี้
ใช่
ใช่
แยกให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ
อืม
เก็บขอขอเก็บตรงตรงนั้นไปเลยนะเอามาเลยนะเดี๋ยวจะเอาไปจิ้มเกลือ
อืม
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม อร่อยมากติดใจเคยกินอยู่ทีนึงอ่ะคุณน้อย
อ่ะ อันนี้อันนี้ให้คุณนุ้ย
อืม
ติดใจมากแล้วแบบไปเห็นกระเจี๊ยบสดที่ไหนนะกระโดดพุ่งเข้าใส่เลยคุณโบ
อาหายากนะคุณนุ้ยไม่เขาไม่ค่อยนำออกมาขายแล้วส่วนข้างในเนี้ย
ใช่ อือฮึ
ก็จะมีเมล็ดอยู่
มีเมล็ดอยู่
อ๋อค่ะซึ่งเมล็ดอันนี้คือเอาออกมาปุ๊บเอาไปปลูกได้เลยไหมคะ
ใช่ใช่
หรือต้องรอให้แห้งก่อน
ก็ ตากให้แห้งก่อนแล้วก็ไปปลูก
อ๋อค่ะ
เป็นแบบนี้เลย
เออเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ก็ได้
อืม ค่ะสกัดได้
อืม
อันนี้คือเอาไปแค่แบบมีดินปุ๊บเอาเมล็ดลงไปปุ้งแล้วรดน้ำจบ
อ๋อก็อาจจะต้องมีการอย่างสมมติว่าถ้าเราทำเองก็พรวนดินก่อนเพื่อที่
อือฮึ
อืม
จะทำให้ตัวกระเจี๊ยบเนี่ยสามารถงอกได้
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างของน้อยปลูกในในไร่เนี่ยเราก็จะต้องมีการไถก่อน
ค่ะ อ๋อไถ
ไถก่อนแล้วก็
อืม
อืมเพราะก็เพราะเป็นพืชล้มลุกเหรอคะ
หว่านไป ก็คือ
ยืนต้นขนาดไหนคะ
อายุอายุสั้นไม่นานนะคะประมาณอายุของกระเจี๊ยบก็ประมาณร้อยยี่สิบวันนะคะ
อ๋อ
อ๋อพอหมดร้อยยี่สิบก็คือต้องลงใหม่
คือแสดงว่า
อ๋อไม่อะค่ะคืออย่างกระเจี๊ยบเนี่ยถ้า ถ้า ครบร้อยยี่สิบวันแล้วเนี่ยถ้าไม่มีน้ำลดอย่างที่บ้านน้อยปลูกนะคะก็คือจะปลูกช่วงฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะมีน้ำน้ำน้ำจากน้ำฝนอ่ามามาลดต้นกระเจี๊ยบ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเลยจาก เลยจากนี้ก็ไม่มีน้ำพอต้นไม้ไม่มีน้ำมันก็ตาย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ฤดูกาลของคุณน้อยนี่คือเริ่มตั้งแต่
ช่วงเดือน เริ่มปลูกนะคะตั้งแต่ ปลายเดือนกรกฎานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จนแล้วก็มาเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกา
อืม
อ๋อก็จะเป็นช่วงที่เขา
ช่วงที่กระเจี๊ยบ
ออกผลออกดอกได้ดีที่สุด
ใช่ดอกใหญ่แล้วก็ผลผลิตสูงเนี่ยค่ะ
อืม
อืมซึ่งจริงๆถ้าเกิดคุณผู้ชมเองปลูกที่บ้านเนาะรดน้ำบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะสามารถยืดอายุไปอีกได้ใช่ไหม
ก็น่าจะได้อ่า
ได้ค่ะ
คะ
ใช่
ก็
อืม
ค่ะ
มีบางที่อะค่ะสามารถที่จะ
ค่ะ
คือไม่ต้องอย่างที่ไร่น้อยเนี่ยตัด
ค่ะ
ตัดต้น
อือฮึ
แต่บางที่ตัดเฉพาะดอกเนี่ยตัดเฉพาะดอกแล้วรดน้ำต้นแล้วก็
อ๋อค่ะ
ให้ออก
ให้ใหม่
ดอกขึ้นใหม่
อีก
อ่าดอกขึ้นใหม่ได้
อืม
อืม
แต่ก็คือจากที่สังเกตแล้วเนี่ยหลังจากสักสองรุ่นไปแล้วเนี่ยดอกจะเริ่มเล็กลงเล็กลงละ
อืม เรียกได้ว่ากระเจี๊ยบเนี่ยนะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่าง
อืม
ดื่มก็ได้รับประทานเป็นแบบสดๆอย่างนี้ก็ได้
ใช่เอาไปทำยำนี้ก็ได้นะคุณนุ้ย
อืมรวมถึงนี่เอามาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์อย่างนี้ก็ได้ปลูกง่ายด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณน้อยมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มาจากนครสวรรค์เลยนะมาให้ความรู้กับ
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
เรานะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวั
ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งไปไหน
สดีค่ะ
ใช่อยู่กับเรา
ค่ะ
เราจะพาคุณน้อยไปดูที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคุณโบเนาะ
ก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะที่นี่ค่ะที่บ้านอู่ตะเภาเขามีการแทงกระเจี๊ยบกันแล้วมีการให้เด็กๆเนี่ยมาแทงกระเจี๊ยบเพื่อเก็บเป็นตังค่าขนมด้วย
อืม เหรอ
ไปโรงเรียนเนี่ยก็ได้ตังค่าแทงกระเจี๊ยบเนี่ยแหละค่ะไปดูกันเลยว่าเขาแทงกันยังไง
กินอยู่คือ
การแทง ดัน และบิด คือขั้นตอนการแยกเอาส่วนของผลกระเจี๊ยบ และช่อเมล็ดออกจากกัน ซึ่งเรียกว่าการแทงกระเจี๊ยบ เพื่อเตรียมไว้ขายแก่พ่อค้าที่จะเข้ามารับซื้อ ที่บ้านอู่ตะเภา ตำบลหัวนา จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีกระเจี๊ยบเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เสริมจากการแทงกระเจี๊ยบ สำหรับเด็กๆแล้วดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะช่วงเวลาที่พวกเขาได้ใช้เวลาว่างหลังจากเลิกเรียนไปนั่งแทงกระเจี๊ยบ ได้สร้างรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรง แลกกับค่าขนม หรือเก็บไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนในปีการศึกษาต่อไป
ส่วนเด็กก็จะมาจากโรงเรียนเสร็จก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะ บางคนก็จะไม่อาบน้ำก่อนเพราะว่าช่วงเพราะกระเจี๊ยบนั่นเป็นคันก็จะมาแทงกระเจี๊ยบก่อนเด็กก็จะ แข่งกันอยู่จนช่วงสองทุ่ม ก็จะแยกย้ายกัน อาบน้ำแล้วก็ทำการบ้าน
ถ้าวันธรรมดาก็ได้สามสิบบาท ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็บางทีก็ สามสิบถึงประมาณหกสิบบาทครับ ที่อยากมาแทงเองก็เพราะว่าเอาไป ซื้ออุปกรณ์การเรียน
เงินที่หนูได้หนูก็ไปเอาเอาไปซื้อขนมแล้วก็เอาหยอดกระปุกออมสิน อยากมาแทงเพราะอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ได้เงินด้วยครับ
การแทงกระเจี๊ยบเป็นอีกหนึ่งในวิถีชีวิตการดำรงอยู่ของชาวบ้านที่อู่ตะเภาที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันของคนในชุมชน ที่คนเมืองหลายคนอาจไม่เคยเห็นภาพเหล่านี้ในเมืองอันวุ่นวาย สำหรับเด็กๆ การแทงกระเจี๊ยบยังเป็นสื่อการเรียนนอกห้อง ยังสอนให้เห็นถึงคุณค่าของการทำงานแลกกับรายได้ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ในชีวิตของพวกเขาต่อไป
กินอยู่คือ
กลับมาแล้วคุณผู้ชมไปเที่ยวสุพรรณเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีมากคุณนุ้ย
เนาะ
กระเจี๊ยบเนี่ยจะผลมันหรือว่าจะใบเนี่ยก็มีรสชาติเปรี้ยว
ค่ะ อือฮึ
คนสมัยก่อนเนี่ยก็เอามาทำแกงส้มกระเจี๊ยบ
โอ้
เอามาทำยำ
ค่ะ
ซอยเนี่ยทำยำใส่กระเจี๊ยบไม่ต้องไปใช้มะนาวไม่ต้องไปใช้มะดัน
จริง
มีอะไรเปรี้ยวๆก็ใช้แบบนั้นได้
ตามฤดูกาลเนาะ
อ่าใช่
อืม
วันนี้ก็เลยจะดัดแปลงอีกคุณนุ้ยจะทำต้มไก่ใส่กระเจี๊ยบคือออกแนวต้มยำเลยแต่ว่าไม่ใช้มะนาวใช้ทั้งใบแล้วก็ใช้ทั้งผลเนี่ยเอามาทำให้เปรี้ยว
ค่ะ จ้ะ เอามาดูซิว่าจะเปรี้ยวจริงหรือเปล่า
อ่ะเราก็ใส่ไก่ก่อนนะจะได้สุกทันใจเรา แล้วก็คุณนุ้ยก็ทุบมาเลย อืม หั่นนิดนึง เดี๋ยวไม่ลงหม้อ ก็ใช้ตะไคร้ อ่า บุพอแตก
แหม่ ถ้าอยู่ที่บ้านก็อย่างนี้แล้วล่ะ
อ่า ได้เหมือนกัน
จบ หอมเชียว
อีกสัก ก้านหนึ่ง
อุ้ยอันนี้หอมมากคุณโบเนาะ
อืม
เหมือนอยู่ในสปา
อ่ะแล้วก็หอมแดงหอมแดงคุณนุ้ยก็บุมาสักห้าหัว
หอมอ่ะ
บุพอแตกเนาะ แล้วก็ตามมาด้วยรากผักชีอาหารไทยขาดไม่ได้นะ ระหว่างนี้โบก็จะเด็ดใบกระเจี๊ยบให้ค่ะ
อุ้ย
ใบกระเจี๊ยบเนี่ยคนพม่าชอบกินนะคุณนุ้ยที่ไหนมีแรงงานพม่าเยอะๆเนี่ยอย่างเช่นมหาชัย
ค่ะ
เดินเข้าไปในตลาดเนี่ยมีใบกระเจี๊ยบขายเพียบเลยนะแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยหาค่อนข้างยากนะ
รอค่ะ
อ่ะใส่หอมใส่รากผักชีแล้วก็ ตะไคร้
ตายผลกระเจี๊ยบเวลาขึ้นน่ารักเนอะคุณบนเนาะ
อ่า
ขึ้นเป็นหน่อๆแบบนี้เนาะ
ใช่
อืม
แล้วกระเจี๊ยบแบบนี้ก็เป็นคนละแบบกับกระเจี๊ยบที่ให้ฝักนะคุณนุ้ย ฝักสีเขียวที่เราเรียกกระเจี๊ยบมอน
อ๋อค่ะ
อันนั้นเป็นกระเจี๊ยบมอนอันนี้คือผลแล้วกระเจี๊ยบมอนสีเขียวอ่ะก็คือผลเหมือนกันมันเป็น
อ๋อแสดงว่าเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันเป็นคนละประเภทกันใช่
อืม
อันนี้ก็
แต่ดันมาเรียกกระเจี๊ยบเหมือนกันเนาะ
ขยี้นิดนึงให้น้ำมัน
ให้น้ำมันหอมระเหย
ออกใช่ ใบกระเจี๊ยบเนี่ยนอกจากจะเปรี้ยวแล้วพอเราคิดถึงความเปรี้ยวเราก็จะคิดถึงวิตามินซี
ค่ะ
นอกจากจะเปรี้ยวแล้วยังมี คุณค่าในการรักษา พยาธิตัวจี๊ดด้วย
นั่นแน่ แต่เท่าที่นุ้ยรู้มาก็คือกระเจี๊ยบเนี่ยค่ะจะช่วยลดความดันโลหิต
อืม อ่า
อืม หืมหอมมาก
อันนี้เดี๋ยวเรารอไก่สุกนิดหน่อยระหว่างนี้เราก็แกะเอาแต่จะเรียกกลีบมันก็ไม่ใช่ดอกนะแต่ว่ามันลักษณะเหมือนกลีบเนี่ยอืมเอาแต่กลีบเนี่ยมาใส่
โมทำอะไรอ่ะ ก็เรียกกีบแล้วกันน่ะ ทำไมเราไม่เอาอันใหญ่อ่ะคุณโบ
อันใหญ่ก็ได้คุณนุ้ยอันนี้คือมันยัง เด็กอยู่เมล็ดเนี่ยก็ยังไม่แก่เต็มที่ก็เอามาปลูกไม่ได้
อ้าว
คือแล้วแต่เราว่าถ้าเกิดเราจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งทำเมล็ดพันธุ์ก็ได้เก็บหนึ่ง
ค่ะ
เก็บส่วนหนึ่งมารับประทานก่อนก็ได้ สีก็สวยนะคุณนุ้ย
เนาะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นเกษตรกรนะชมอยู่เนี่ยนะนุ้ยจะบอกว่า เออ ไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดเราปลูกกระเจี๊ยบเป็นในแนวเกษตรอินทรีย์แล้วโอ๊ยใครจะมีใครมาซื้อเรา เดี๋ยวนี้เขาเนี่ยนะคะไปรับซื้อถึงไร่เลยนะคะเพื่อที่เขาจะไปทำเครื่องสำอางแล้วก็เอามาทำเป็นอัดเป็นยา
อ่า
อื มพี่ที่บอกแล้วลดไขมันในเส้นเลือดลดความดันโลหิตอืม
ใช่ปลูกเลยเกษตรอินทรีย์บอกว่ายังไงนะก็มีตลาด
จริงค่ะ ไม่มีใครซื้อบอกเรา ซื้อกันเองอุดหนุนกันเองเลย
อ่ะ
ก็ดูน่ารักจุ่มจิ๋มดีนะคุณโบ
แล้วก็ใส่ใบได้เลย
เราเราไม่จำเป็นต้องสับใบเลยใช่ไหมคุณโบ
ไม่จำเป็นคุณนุ้ยเดี๋ยวมันเคี้ยวได้เลย
โอ้แต่สีสวยนะเนี่ยดูสิ
ใช่ สีออกระเรื่อนะ
เนี่ยทำไมเราต้องถูกจำกัดอยู่แค่ต้มยำเดิมๆเนาะ
อืม แล้วก็เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนรสชาติ แต่อาจจะต้องเรียกต้ม ใบกระเจี๊ยบแทน
ต้มกระเจี๊ยบเนาะ
ต้นกระเจี๊ยบ อ่ะ ชิมดีกว่าค่ะ
สีสวยๆอย่างเงี้ยชาวต่างชาติเห็นแล้วก็แบบคงแบบโอ้ amazing น้ำซุปสีชมพู เปรี้ยวไหมคุณโบ
เปรี้ยวแล้วคุณนุ้ยเดี๋ยวโบให้ชิม
จริงเหรอ แค่ใส่ กลีบลงไปไม่กี่กลีบเนี่ยนะคุณโบ
ใช่แต่ว่ามันจะเปรี้ยวไม่เหมือน
มะนาว
มะนาวมะนาวมันจะเปรี้ยวจี๊ดขึ้นมาเลย
อือฮึ อืม
อืมมันจะเปรี้ยวนวลกว่าเนาะ
ใช่
ใช่
หอมกว่าค่ะ
อืม ใส่อีกให้เปรี้ยวอีก
หอมอีกอย่างหนึ่งแต่จริงๆถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะแบบรู้สึกว่ากินต้มยำต้องเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยจะใส่เพิ่มใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปนึกว่าก็ไม่ผิดเนาะ
ก็ได้อ่าใช่
แต่ต้องระวังอย่างที่คุณโบบอกอะ
<laughs> ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีหันกลับมาชิมอีกทีหนึ่งก็เติมน้ำปลาไม่ทันเลยคุณนุ้ย
แต่นึกว่าอันนี้ก็อร่อยดีนะ
อันนี้ใส่เพิ่มให้มีสีสวยๆ
แต่หนูชอบตรงที่สีชมพูเนี่ยแหละ
อ่ะเอาคุณนุ้ยก็ตักได้เลย
อืมอร่อยมาก
อุ้ยยังไม่เผ็ดนะคุณนุ้ยใส่พริกนิดนึงป่ะ
เดี๋ยวให้มันลอยๆไงคุณโบ
ได้ งั้นเติมข้างเติมข้างบนก็ได้ค่ะ
อุ๊ปส์
คือกระเจี๊ยบกับมะนาวเนี่ยไม่เหมือนกันตรงที่ถ้าเกิดว่าเราบีบมะนาวลงไปในหม้อเลยเนี่ยมันจะไม่อร่อยแล้วความเปรี้ยวมันจะหายแต่กระเจี๊ยบกับมะดันเนี่ยยิ่งต้มยิ่งเปรี้ยว
อือฮึ ค่ะ อืม ชอบอะสีน้ำแกงสวยมาก
อืม
ขอน้องกระเจี๊ยบเอามาประดับสักนิดนึง
อันนี้คือเผื่อคนอยากได้เปรี้ยวเปรี้ยวเพิ่มเหรอคะ
อืม นั่นแน่นั่นแน่
แอบเติม
อือหือ หอมมากเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็น
ต้มไก่ใบและผลกระเจี๊ยบค่ะ
อืมเปรี้ยวและสีก็สวยด้วยทีเดียวค่ะ
กินอยู่คือ กินอยู่คือ
นี่เลยค่ะจะขอชิมเลยนะคะสำหรับใบเนาะ
อืม
นี่จะชิมตรงใบนี่ใบ
อืมมันมีกลิ่นหอมนิดนิดเปรี้ยวแต่ว่าไม่เปรี้ยวจัด ของคุณนุ้ยเปรี้ยวจัดไหมคะ
ใบเนี่ยเหมือนใบมะขามเลยแต่นุ้ยชอบตรงที่ว่า น้ำแกงเนี่ย
สีสวย
สีสวยแล้วแบบ ปรุงได้ กลมกล่อมมากคือเปรี้ยวจะไม่ได้เปรี้ยวโดด
อืม จะไม่เปรี้ยวเหมือนต้มยำนะ
อร่อยอ่ะ อืมเราเรารู้สึกอีกวันหนึ่งนะคะที่ทำให้รู้สึกว่า เราโชคดีจังเลยทำไมเรามีความหลากหลาย
แบบนี้มีให้เลือกใช้วันไหนไม่มีมะนาวก็ใช้ใบมะขามไม่มีใบมะขามก็มะดันไม่มีมะดันก็ยังมีกระเจี๊ยบให้ใช้อีกอ่ะอ่า
อืม เนาะ อืมนี่แหละคือความโชคดีนะคะยังไงเราก็ต้องช่วยกัน
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากจากคุณสี่ลานโพวันนี้จะเป็นเคล็ดลับเรื่องการล้างกุ้งและปลาหมึกค่ะ
ไปชมกันค่ะ
กินอยู่คือ
ในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเทคนิคในการแล่กุ้งปลาหมึก และวิธีการล้างและการหมัก ให้กรอบนุ่ม ได้อย่างไรอย่างกุ้งนะครับ เราเริ่มต้นจากแกะหัวก่อน ก็คือตรงด้านนี้นะฮะ เราแงะออกก่อน แงะแล้วกดบีบ เขาก็จะออกมาเลย เห็นไหมฮะ แล้วส่วนตรงนี้เราก็ดึง ดึงดึงแบบดึงกด ก็จะหลุดออกมาง่ายๆออกมาอย่างง่ายเลยนะฮะ ในส่วนตรงลำตัวเขาก็เช่นเดียวกันนะฮะก็คือ เอาตรงบีบตรงนี้ออกมา แล้วก็ดัน นะครับ นี่ในส่วนตรงนี้เนี่ยตรงหางแหลมๆเนี่ยสุด เราเพียงแต่บีบ บีบเนื้อเขาก็จะไหลออกมาเอง ตรงครีบเหมือนกันนะครับ ก็จะลอกออกมาเลยเป็นลำตัวเลยต่อไปเราจะทำให้กุ้ง มีมูลค่าเพิ่ม จับม้วนตีลังกาตรงกลางท้องของกุ้งเนี่ย เราใช้มีดปลายแหลม ทะลุไปก่อน ทะลุถึงกลางหลังเขา ของกุ้งนั่นแหละ เสร็จแล้ว นิ้วเราสอดได้ เราก็จับหางกุ้ง ใส่เข้าไป ต่อไปก็ปลาหมึกนะครับ สำคัญก็คือว่า ปลาหมึกเนี่ยมีเมือกเยอะเพียงแต่เราใช้มีดเนี่ยปาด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  เมือกก็หลุดแล้ว วิธีการล้างและหมักนะครับเราก็ผสมแป้งสาลี ใส่ไปสองช้อนโต๊ะลงในน้ำสองลิตร ตามด้วยเกลือป่น สองช้อนโต๊ะเช่นกัน ปิดท้ายด้วยน้ำส้มสายชู อีกสองช้อนโต๊ะ ก็คือเราก็ใส่กุ้งปลาหมึกลงไปเลยนะครับแป้งสาลีก็คือมันจะเคลือบผิวเนี่ย ที่ว่าแบบแช่น้ำนม เวลาผัดหรือทอดเนี่ยแป้งจะหุ้มตัวเนื้อเขา เขาจะ อะไรอะกรอบข้างนอกหวานข้างใน ส่วนที่ใส่เกลือเนี่ย เกลือเนี่ยจะช่วยดูดกลิ่น
กินอยู่คือ
กระเจี๊ยบเนี่ยค่ะอยู่คู่สังคมไทยมานานนะคะแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับคนไทยได้หลากหลายด้านเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปลูกง่ายดูแลก็ง่ายกินก็มีประโยชน์แถมเอามาทำอาหารก็ยังอร่อยอีกด้วย
อืม ใช่ค่ะแล้วกระเจี๊ยบยังสะท้อนความหลากหลายทางชีวภาพในทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย
ค่ะ
ทำให้รสชาติของอาหารไทยเนี่ยคุณนุ้ยมีมิติมากขึ้นจะเปรี้ยวก็มีเปรี้ยวได้หลายแบบไม่ได้มีเปรี้ยวแบบเดียวนะอืม
อืม จริงค่ะ จริงค่ะยังจะบอกนะอยากให้คุณผู้ชมได้ได้รับรู้ถึงความรู้สึกนี้แล้วก็มีเจตนารมณ์ร่วมกันกับเราอะว่าเพราะว่าถ้าให้เราพูดเปล่าๆอย่างเดียวว่ามันมีรสชาติที่มีมิติหลากหลายถ้าคุณผู้ชมไม่ลองไปทำดูจะไม่ติดใจเหมือนเราสองคนนะ
ใช่ ถูกต้องแล้วการที่เราอยากจะปลูกกระเจี๊ยบเองที่บ้านเนี่ยเพราะว่าคุณน้อยยืนยันมาแล้วว่าปลูกง่าย
ค่ะ ถูก
มากๆเนี่ยทำให้เราสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
อืม
และการที่เราเลือกใช้ความเปรี้ยวหลากหลายอย่างเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมนะในการทำอาหารให้คนรุ่นต่อไปด้วย
อืม ใช่ค่ะ
จะอยู่อีกนานเลยอะ
เนาะสำหรับ
ทั้งคนไทยและประเทศไทย
อยากให้คุณผู้ชมลองชิมจริงๆเพราะอร่อยมากๆนะคะอยากจะชมรายการของเราย้อนหลัง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อีท แอม อาร์ ค่ะ
หรือว่าเขียนอีเมลหาเรานะคะ eat m r at thai p b s dot o r dot t h ค่ะ
ทางจดหมายตู้ปนหนึ่งสองสองลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะคะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกับกินอยู่คือค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเช้าทางไทย พี บี เอส ค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะใกล้หมดหน้ากระเจี๊ยบแล้ว
อืม
รีบไปหาซื้อมานะคะลองทำต้มยำกระเจี๊ยบดู
ใช่หมดหน้ากระเจี๊ยบก็แปลว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ได้พอดีคุณนุ้ย
อืมโอเคลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ